<coughs> บ่มีงบ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ปิดไปเลยเนาะ บัดมีเงินแล้วจั่งมาเฮ็ด จั่งมาแหกเอาอยู่หว่างนี้ ใส่ประตูจั่งเฮ็ดเอาใหม่ ห้องน้ำมันติดห้องนอนเนาะ <coughs> โอ้ ชวนพยายามหมอไปก่อนโลด ยังนึ่งข้าวอยู่ นึ่งข้าวอยู่ <laughs> ข้าวสุกก่อนแล้วสิลง ลงก่อนโลด หกขนาด โอ้ย เดี๋ยวสิมาทำความสะอาดสุก ก็มีเวลาสิมาทำความสะอาด ปลูกพอได้กิน อันนี้เป็นต้นไผ่กิมซุง ไผ่ใหญ่ ไผ่หวาน แบบนี้แหละเนาะบ้านเฮา กำลังขึ้นหน่อเนาะ ขึ้นมาสามหน่อแล้วว่า เอาไปแกงแล้วเนาะ สองหน่อ อันนี้ขึ้นมาใหม่ มันกำลังขึ้น รีวิวสวนหลังบ้าน ต้นงิ้วเนาะ ใหญ่แฮง อันนี้ก็คงสิบ่รอด หน่อนี่นะ หน่อไม้นี่ แฮงหดน้ำแฮงขึ้นเนาะ หน่อแหนง สู้งัวสู้แบ้บ่อยากได้เนาะ แบ้งัวหลาย สวยขึ้นมามันสิหลายเวียกแหน่เด้อบาด มันก็เป็นหอมกันเนาะ หอมกรอบ <coughs> บ่ขึ้นเนาะ บ่งาม พร้าวนะ คนสมัยก่อนว่าสิปลูกต้นพร้าวต้นหยังเนาะ ใกล้เฮือน ก็สิมีอายขึ้น แจ้งแล้ว กินกาแฟไปนำ นึ่งข้าวไปนำเนาะ ตอนเช้า พัก อันนี้กาน้ำร้อนเนาะ กระป๋องเบียร์ก็เด็กน้อยเก็บไปเบิดแล้ว เพราะว่าบ่ได้ค่อยกิน บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์ แจ้งไวขนาด คราวเดียว คราวเดียวก็แจ้งแล้ว หมอกลงขนาดเลย หมอกให้เบิ่ง มื้อนี้ยังบ่ส่ำมื้อวาน <coughs> ขาวๆ นั่นแม่นหมอก <coughs> บ่แม่นควันไฟ